ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่แบบว่าสดใสมากๆเลยนะครับเนาะและวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวของฟรีที่ทุกคนจะได้รับเร็วๆนี้นะครับเนาะก็คือเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีการ re-rank นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนกำลังดัน rank อยู่นะครับในโหมด 4vs4 นะครับเนาะรีบดันเลยนะครับเพราะว่า จะมีการ re-rank แล้วนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะไอเทมที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็ต้องเป็นไอเทมใหม่แน่นอนนะครับเนาะเป็นของฟรีแน่นอน 1000% นะครับเนาะและวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะว่าของฟรีที่ทุกคนจะได้จะเป็นอะไรนะครับเนาะแล้วก็จะมารีวิวนะครับเนาะว่าสิ่งที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะที่แบบว่าได้แบบชัวร์ๆนะครับเนาะจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะทุกคลิปที่มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาท หรือว่าประมาณ 500 กว่าเพชรนะครับเนาะให้แบบฟรีๆไปเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะและ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า กิจกรรม rank หรือว่าไอเทมจาก rank นะครับเนาะถ้าเราได้ไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนถามมานะครับมันสำคัญยังไงนะครับเนาะก็แค่ไอเทมธรรมดาทั่วไปนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่า rank มี1ซีซั่นนะครับเนาะก็เท่ากับว่า 3 เดือนจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไอเทม rank นะครับเนาะก็คือเป็นไอเทมที่ rare มากๆนะครับเพราะว่าถ้าคนไหนขึ้นแดงไม่ได้ขึ้น Grandmaster ไม่ได้ก็จะไม่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ยกตัวอย่าง 4vs4 นะครับเหลืออีก 2 วันกับ 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะคนไหนขึ้น Grandmaster ได้ก็จะได้ในส่วนของกระทะไปนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับเนาะที่ขึ้นแดงได้นะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะของ rank หรือว่ารางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะแต่ละซีซั่นหรือว่าทุกๆ 3 เดือนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่า rank ใหญ่ก็จะมีการรีเหมือนกันนะครับเนาะอีกไม่กี่วันก็รีเหมือนกันนะครับสำหรับ rank ใหญ่แล้วก็ rank นะครับเนาะ 4vs4 นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ 4vs4 นะครับอีก 2 วันนะครับก็จะรีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทม rank ที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะและของรางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะซีซั่นนี้ก็มีทางด้านของ skin ปืนแผ่นเสียงท่าทางแล้วก็ จะมีทางด้านของกระทะนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นรางวัลนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลัง 2 เดือนนะครับเนาะโปรไฟล์ Grandmaster นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าแร่นะครับเนาะก็คือ 3 เดือนเราได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะและแต่ละซีซั่นไม่เหมือนกันด้วยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดแต่ละชุดนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้หรือว่า rank แต่ละอันที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะพี่อยากให้สะสมไว้ดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าบางที่ทุกคนอยากขายรหัสนะครับเนาะเขาก็จะถามนะครับเนาะว่า rank แต่ละ rank ได้เก็บหรือเปล่าชุดแต่ละชุดได้แลกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าทุกคนอยากขายรหัสนะครับทุกคนก็จะได้ราคาดีนะครับและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือถ้าเรามีชุดแต่ละ rank นะครับเนาะแบบว่า rank ก่อนๆนะครับเนาะและทุกคนไป act นะครับก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าบางชุดนะครับสามารถ act ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นชุด rare นะครับเนาะสำหรับชุด rank นะครับหรือว่าชุดการไต่ rank นะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวเวอร์ชันใหม่หรือว่า rank 2แบบว่า29ให้ดูแล้วกันหรือว่าซีซั่นที่29ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะก็คือ นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นซีซั่นที่29นะครับเนาะหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็คือเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น skin ปืนนะครับเนาะ UMP นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีสถานะด้วยนะครับเนาะมีลวดลายนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะให้เข้ากับแบบว่า Booyah Pass นะครับก็คือ Booyah Pass ที่จะมาถึงนะครับก็มีลวดลายประมาณนี้นะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปเข้ากับ Booyah Pass นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเหมาะสำหรับสายฟรีเลยนะครับเพราะว่า skin ปืนแต่ละ skin ปืนกว่าจะได้นะครับเนาะก็ต้องแบบว่าได้ซื้อได้เติมนะครับเนาะแต่ rank แจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะทุกคนจะได้ฟรีแบบถาวรไปเลยนะครับเนาะสำหรับ UMP นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุด rank นะครับทุกคนก็คือ เป็นทางด้านของชุดที่แบบว่าโคตรเท่และไม่มีขายนะครับทุกคนย้ำนะครับเนาะว่าไม่มีขายนะครับเนาะเมื่อเราขึ้นอีโลหิตได้นะครับเราจะได้ชุด rank ไปนะครับเนาะซีซั่นนี้ก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือชุด rank นะครับเนาะส่วนรางวัลอื่นๆนะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับแผ่นเสียงนะครับเนาะแล้วก็อันแบบว่ากันดาวนะครับเนาะแล้วก็โปรไฟล์ Grandmaster นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของ Elite Master แล้วก็ Grandmaster นะครับเนาะก็ถือว่า อันนี้นะครับเนาะก็สามารถเก็บหรือว่าไต่ rank ไปได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับและมี skin กระทะเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเปลี่ยนแค่ลวดลายเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยแบบของมันนะครับเนาะแต่ถามว่ามัน rare ไหมมัน rare แน่นอนนะครับเนาะอาจจะไม่สวยเท่าที่ควรนะครับเนาะแต่ก็ rare แน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่มีขายนะครับก็พอๆกับชุดหมวก F เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละซีซั่นนะครับทุกคนและก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะในส่วนของการแลกโทเค็น rank ด้วยนะครับเนาะซีซั่นที่จะมานี้นะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีการอัปเดตชุดมีการอัปเดตกางเกงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกางเกงตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีรองเท้านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านส่วนหัวหรือว่าทรงผมนี่นะครับเนาะก็ มีการอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหทรงผมโคตรเท่นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเตรียมตัวเลยแล้วกันนะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าทุกคนจะได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ทุกคนสะสมโทเค็นให้ถึงนะครับเนาะไต่แรงให้ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้ไปแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากกดติดตาม กดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามนะครับเนาะและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าอยากได้เพจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์1คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในส่วนของคลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะในส่วนของคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับเนาะตอนเย็นวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย